เคยไหม อยากออกกำลังกาย อยากหุ่นดี แต่ไม่มีงบ ไม่มีเวลา ไม่มีอุปกรณ์ พอเราไม่ออกกำลังกาย สิ่งที่จะตามมานั่นก็คือ เหนื่อยง่าย กล้ามเนื้ออ่อนแรง นอนหลับยาก หงุดหงิดง่าย แถมยังเสี่ยงเกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคมะเร็ง ดังนั้นพวกเราจึงจัดทำโครงงานที่มีชื่อว่าอยากฟิตแต่งบน้อย เพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่มีงบ หรือไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกาย
Wow.
โดยเราจะออกกำลังกายแบบ bodyweight และ bodyweight คืออะไร bodyweight คือการออกกำลังกายโดยไม่ใช้อุปกรณ์
Wow.
และยังสามารถช่วยทำให้เพิ่มกล้ามเนื้อและลดไขมันภายในเวลาอันเดียวกัน เรามายกตัวอย่างท่าออกกำลังกายแบบ bodyweight กัน เช่น วิดพื้น ที่จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าอก หัวไหล่ หลังแขน และหน้าท้อง แพลงค์ที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้อง และแกนกลางลำตัว
Wow.
สควอตช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อต้นขาและก้น ซูเปอร์แมนช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อหลัง แขน และขา เพียงแค่ออกไม่เกิน 60 นาทีต่อวัน และวันเว้นวัน ก็จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง กระชับสัดส่วน และร่างกายทนทานมากขึ้น
Wow.
ต่อมาสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการออกกำลังกายเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ การกิน การกินเราควรจะเน้นไปที่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน และแร่ธาตุ และเราจะกินสิ่งนั้นได้จากที่ไหนล่ะ อย่างแรกเลย โปรตีน อาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น อกไก่ สันในไก่ สันในหมู นม ไข่ ซึ่งโปรตีนมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังจากถูกใช้งาน
Wow.
ต่อมาอย่างที่ 2 นั่นก็คือคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตสามารถหาได้จากข้าว ถั่วดำ ถั่วเหลือง ถั่วแดง ซึ่งคาร์โบไฮเดรตมีส่วนช่วยในการเป็นพลังงานให้กับตัวเรา ต่อมาอย่างที่ 3 และอย่างที่ 4 อย่างที่ 3 และอย่างที่ 4 อยู่ในหมวดเดียวกัน นั่นก็คือ วิตามินและแร่ธาตุ วิตามินและแร่ธาตุสามารถหาได้จากผักผลไม้วัชพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผักชี ผักกาด กล้วย แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ ผลไม้ ผักทุกชนิดเลยก็ว่าได้ ซึ่งวิตามินและแร่ธาตุมีส่วนช่วยในการขับถ่าย และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
Wow.
และสิ่งที่ควรเลี่ยงหรือรับประทานให้น้อยลง นั่นก็คือ ของทอด ของมัน น้ำอัดลม และขนมขบเคี้ยว อย่างไรก็ตาม หากอยากหุ่นดี ต้องมีวินัยและจัดสรรเวลาให้ดี และพักผ่อนให้เพียงพอ ขอบคุณครับ